ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนี่แหละคือเราตัดกรรมของตัวเองได้วิธีการตัดกรรมในหลักพระพุทธศาสนาคือการตัดใจไม่ปรุงแต่งไปกับผัสสะที่จรเข้ามาและจิตที่มันทวนขึ้นมาเห็นอดีตที่เคยผิดพลาดเราก็ขอขมากรรมคนที่เราเคยคิดไม่ดีไว้มันก็จบแล้วเพราะเราไปตัดมันตั้งแต่ต้นตอของใจกลับมาที่ปฏิจจสมุปบาทที่สวดสาธยายธรรมปฏิจจสมุปบาทสายเกิดกับสายดับปะลูกเห็นไหมถ้าลูกสวดแล้วลูกพิจารณาตามลูกก็อาจจะบรรลุเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคาหรืออนาคามีได้ถ้าจิตกำลังของศีลสมาธิปัญญาลูกแก่กล้าขณะสาธยายธรรมปฏิจจสมุปบาทลูกปัญญารู้แจ้งมันก็เข้าใจและเราก็จะเพียรสำรวมระวังใจให้ไม่ปรุงแต่งไปกับสิ่งที่มันจรเข้ามาอันนี้แหละเรียกว่าเป็นผู้สำรวมอินทรีย์สังวรส่งผลให้กรรมเก่าอ่อนกำลังและกรรมใหม่ก็ตามไม่ทันเพราะเราตัดมันอยู่เนืองๆวันหนึ่งมันก็จะมีเหลืออะไรให้เราต้องตัดเราก็จะรู้และมั่นใจว่าภพชาติใหม่เราสั้นลงถ้าเราเพียรตัดอยู่เนืองๆ